ศรัทธาวาจาสิทธิ์ ประสบการณ์ผงจักรพรรดิหลวงตาม้า สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่าน วันนี้มีเรื่องเล่าจากลูกศิษย์ของหลวงตาม้า เกี่ยวกับอภินิหารผงจักรพรรดิ ประสบการณ์อภินิหารหลวงตาม้าเป็นประสบการณ์ที่ลูกศิษย์หลวงตาม้านำมาเล่าให้ฟัง เรื่องมีอยู่ว่า ถูกรุมยิงด้วยอาวุธสงคราม6กระบอก ปกติก็จะมีคนมาขอหลวงตากับผมครับ มาขออยู่เรื่อยๆผมก็แจกไป ไม่ได้สอบถามอะไร แต่เมื่อวานมีพี่พยาบาลที่ทำงานอยู่ดีๆก็มาขอประคำขาว จะให้พระผงจักรพรรดิแต่ไม่มีประคำก็ไม่เอา ให้พระบูชาผงจักรพรรดิองค์ใหญ่ๆก็ไม่เอา ก็เลยสอบถามไปว่าเพราะอะไร ทั้งที่ปีก่อนสามีแกเป็นทหารและได้ถูกส่งไปปฏิบัติงานชายแดนภาคใต้ แต่ก็ไม่เห็นมาขอพระ คนเชียงดาวแท้ๆ แกเลยเล่าว่าจะเอาไปให้สามี เพราะเพิ่งมีประสบการณ์หน่วยเฉพาะกิจทหารออกซุ่มจับยาเสพติดบริเวณชายแดน แต่เผอิญมีชาวบ้านออกหาของป่าและมีปืนติดตัวด้วย ทหารเรียกให้หยุด แกไม่หยุด แถมยิงตอบโต้ทหารเลยยิงถล่มด้วยอาวุธประจำกายใส่ชาวบ้านคนนี้ แต่ผลปรากฏว่าปืน6กระบอก ไม่สามารถทำอะไรได้เลย ทั้งๆเป็นระยะยิงแค่ 20 เมตร และเป็นตำแหน่งจุดซุ่มยิง สร้างความงุนงงแก่ทั้งคนยิงและคนถูกยิง อาวุธประจำกายทหาร ไม่ HK ก็ M16 ไม่ใช่ปืนแก๊ป จากการตรวจสอบร่างกายภายหลังชาวบ้านที่ถูกยิงพบว่า มีเพียงรอยขีดถลอกที่แขนนิดหน่อย ซึ่งเกิดจากปืนของแกเองที่ยิงไปโดนไม้ แล้วสะเก็ดกระเด็นใส่ ส่วนที่คอ ประคำขาวห้อยพระผงจักรพรรดิที่หลวงตาแจกฟรี ไหนๆก็เล่าเรื่องประคำขาวแล้ว ประคำสีน้ำตาลก็ไม่น้อยหน้า หลวงตาเคยแจกประคำสีน้ำตาลห้อยพระหลวงปู่ทวด เนื้อผงกลมขนาดใหญ่เหมือนจตุคาม มีสีแดงกับสีดำ ด้านหน้ามีผงจักรพรรดิ และเกศาหลวงตา ทำบุญกฐิน500 บาทได้รับ1องค์ และส่วนหนึ่งหลวงตาให้หลวงพี่โยธินวัดป่าธาราภิรมย์ไปแจก ท่านก็แจกจริงๆ ไม่ว่าทำบุญเท่าไหร่ก็แจก แต่ก็ยังมีเหลือจนมาวันหนึ่ง ทหารค่ายรอ7แห่กันมาขอไปจนหมดวัด เลยสอบถามกันได้ความว่าเอาไปลองยิงกันแล้วยิงไม่ออก เรื่องนี้หลวงพี่ท่านหนึ่ง ที่เคยอยู่วัดริมปิง ท่านเล่าให้ฟังตอนที่มาโรงพยาบาลเลยกระซิบถามไปว่าไม่เหลือสักองค์บ้างหรือท่านบอกว่าหมดจริงๆมีแต่ติดย่ามอยู่องค์หนึ่งพิเศษกว่าองค์อื่นคือด้านหลังฝังพระธาตุพระศิวลีเลยได้รับความเมตตาให้มาบูชาอย่างไม่คาดฝัน ประวัติและปฏิปทาหลวงตาม้า วัดถ้ำเมืองนะ ตำบลเมืองนะ อำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ พระอาจารย์วรงคตวิริยธโรหลวงตาม้าเกิดเมื่อวันพฤหัสบดีที่ 23 พฤศจิกายน 2487 ณ อำเภอวานรนิวาสจังหวัดสกลนครในสกุล สุวรรณคุณชื่อบิดาวันดีชื่อมารดาโสภาเป็นบุตรคนที่สองในจำนวนพี่น้องทั้งหมด3คนโดยเมื่อหลวงตาเกิดมานั้นคุณแม่ได้นำท่านไปฝากให้คุณยายเลี้ยง ทำให้ท่านได้มีโอกาสคุ้นเคยกับการเข้าวัดอยู่เสมอมาตั้งแต่เด็กเล็กหลวงตาเล่าว่าในสมัยยังเป็นเด็กนั้นท่านเคยไปร่วมพิธีพระราชทานเพลิงศพ ของหลวงปู่มั่นภูริทัตโตพ่อแม่ครูบาอาจารย์ใหญ่แห่งสายพระป่าด้วยซึ่งในงานนั้นท่านได้มีโอกาสพบเห็นพระธุดงค์สายพระป่าผู้มีปฏิปทาจริยวัตรงดงามเรียบร้อยมาร่วมงานอย่างมากมาย ในช่วงที่เกิดสงครามเวียดนามขึ้นนั้น หลวงตาได้มีโอกาสไปร่วมรบในสงครามเวียดนามด้วยโดยได้ร่วมรบอยู่เป็นเวลา1 ปีเต็ม ซึ่งในตอนที่เป็นทหารอยู่นั้นหลวงตาเล่าว่า ท่านได้เก็บพระหลวงปู่ทวดเนื้อว่านรุ่นแรกปี 2497 ได้โดยบังเอิญในบริเวณสนามรบ โดยไม่รู้ว่าเป็นของใคร ท่านจึงนำพกติดตัวไว้ในกระเป๋าเรื่อยมา แต่หลังจากสงครามสงบแล้วพระองค์นั้นก็ไม่รู้ว่าได้หายไปไหน ในขณะที่ร่วมรบอยู่นั้นหลวงตาได้ประสบภัยจากสงครามด้วยโดยท่านโดนสะเก็ดระเบิดกระเด็นฝังเข้าที่หลังของท่านอย่างจัง แต่กลับไม่เป็นอะไรมาก เมื่อไปพบแพทย์แพทย์บอกว่าถ้าแผลไม่อักเสบก็ไม่จำเป็นต้องผ่าออก ซึ่งแผลนั้นก็ไม่มีการอักเสบแต่อย่างใดกลางแผ่นหลังของหลวงตา จึงมีสะเก็ดระเบิดฝังอยู่ เป็นอนุสรณ์จากการร่วมรบนั้นโดยหลวงตาได้เล่าให้ฟังว่าภายหลังเมื่อท่านได้พบกับหลวงปู่ดู่แล้ว หลวงปู่ได้เมตตาอธิษฐานจิตให้สะเก็ดระเบิดที่ฝังอยู่กลางหลังนั้นกลายเป็นพระไปเรียบร้อยแล้ว ต่อมาหลวงตาม้า ได้มาอยู่ที่กรุงเทพมหานคร โดยเข้ามาเป็นเด็กวัดอยู่ที่วัดเบญจมบพิตรคณะ 11 จากนั้นท่านได้เข้าทำงานอยู่ที่ธนาคารกสิกรไทยสำนักงานใหญ่ และในช่วงที่ท่านทำงานอยู่นี่เอง เพื่อนคนหนึ่งของท่านได้ไปบวชที่วัดสแก ท่านจึงได้ตามไปงานบวชของเพื่อน และได้พบกับหลวงปู่ดู่เป็นครั้งแรกเมื่อปีพ.ศ. 2519 ถึง 2520 เป็นครั้งแรก ที่หลวงตาได้พบกับหลวงปู่ดู่ ครั้งแรกที่หลวงตาได้พบกับหลวงปู่ดู่นั้น หลวงปู่ได้มอบพระให้ท่านหนึ่งองค์ เพื่อนำไปใช้กำไว้ขณะทำสมาธิ และสอนให้ภาวนาไตรสรณคม ซึ่งในครั้งแรกที่หลวงตานั้น นำพระมากำเพื่อทำสมาธิ ตามที่หลวงปู่ดู่สอน ท่านรู้สึกว่าสามารถทำสมาธิได้นิ่งสงบ เบาสบายได้อย่างไม่เคยเป็นมาก่อน หลังจากนั้นมาถึงปัจจุบัน หลวงตาไม่เคยไปศึกษากับครูบาอาจารย์ท่านใดอีกเลย มุ่งศึกษากระแสพลังเหนือพลังจากหลวงปู่ดู่เพียงองค์เดียวมาโดยตลอด โดยหลวงตากล่าวว่า หลวงปู่จะสอนศิษย์แต่ละคนไม่เหมือนกัน ท่านจะดูแลจากจริตนิสัยบุญบารมีของแต่ละคน เวลาหลวงปู่อยู่กับหลวงตาเพียงลำพัง ก็จะสอนอีกแบบหนึ่งไม่เหมือนคนอื่น หลวงปู่ท่านมีความรู้มาก มีบารมีเต็มล้นแล้ว หลวงตาเป็นเพียงเศษเสี้ยวหนึ่งของท่านเท่านั้น ในสมัยนั้นหลวงปู่ดู่อายุ 70 ปีแล้ว แต่ท่านยังมีผิวพรรณสีชมพูสวยงาม ใครจะไปแตะโดนตัวท่านไม่ได้ ท่านมีบุญบารมีบริสุทธิ์มาก แตะโดนตัวท่านแล้วตัวท่านจะบวม มีครั้งหนึ่ง ลูกศิษย์ขอปิดทองบูชาที่ขาท่าน ท่านก็เมตตาให้ปิด แต่พอเช้าวันต่อมา ขาของท่านบวมทั้งสองข้างเลย ตั้งแต่นั้นมา ท่านไม่อนุญาตให้ใครปิดทองตัวท่านอีกเลย หลวงตาเล่าพลางหัวเราะเบาๆก่อนทิ้งท้ายว่า ตอนนั้นหลวงตาเองก็เป็นคนหนึ่งที่ไปปิดทองหลวงปู่ด้วย ตอนนั้นเราไม่รู้ ในสมัยที่หลวงปู่ดู่ยังอยู่นั้น หลวงปู่และลูกศิษย์จะช่วยกันสร้างพระทุกวัน เพื่อฝึกให้ใจอยู่กับพระเสมอ และนำพระไปใช้กรรมทำสมาธิภาวนา ซึ่งหลวงปู่ได้กล่าวถึงเรื่องพระเครื่อง ที่คนมักมองว่าเป็นเรื่องงมงายไว้อย่างน่าคิดว่า ติดวัตถุมงคลก็ยังดีกว่าติดวัตถุอัปมงคล อย่างน้อยดึงใจให้เขาติดอยู่กับพระเครื่อง ให้เห็นพระทุกวันก็เป็นพุทธานุสติใจเขาก็เป็นบุญ ดีกว่าปล่อยให้ใจเขาไปติดอยู่กับเหล้ายากิเลส สิ่งไม่ดีอื่นๆ โดยลูกศิษย์ท่านหนึ่งที่ศึกษาวิธีการสร้างพระเครื่องของหลวงปู่ไว้อย่างครบถ้วน และช่วยท่านสร้างพระมาตลอดในสมัยนั้นก็คือหลวงตาม้านั่นเอง ในสมัยที่หลวงตาเป็นฆราวาสนั้น ท่านเที่ยวไปเที่ยวมากรุงเทพกับอยุธยา เพื่อศึกษาแนวทางปฏิบัติต่างๆของหลวงปู่ดู่ เป็นระยะเวลา10 กว่าปี และมีความรู้สึกอยากบวชมาตลอด ต่อมาเมื่อปรึกษาเรื่องการบวชกับหลวงปู่ท่านได้บอกว่าผู้ที่จะเป็นพระนั้นใจต้องเป็นพระบวชจิตให้เป็นพระตัวเราก็เป็นพระโดยท่านสอนเรื่องการบวชจิตไว้ว่าขณะกราบพระขณะนั่งสมาธิภาวนาก็ให้นึกว่าพุทธังสรณังคัจฉามิเรามีพระพุทธเจ้าเป็นพระอุปัชฌาย์ ธัมมังสรณังคัจฉามิ เรามีพระธรรมเป็นพระกรรมวาจาจารย์ สังฆังสรณังคัจฉามิ เรามีพระอริยสงฆ์เป็นพระอนุสาวนาจารย์สำรวจจิตให้ดี มีความยินดีในการบวชชายก็เป็นภิกษุ หญิงก็เป็นภิกษุณีพยายามรักษาใจให้เป็นพระอยู่เสมอจะมีอานิสงส์สูงตื่นมาก็กราบพระ นั่งรถทำงานกินข้าวอาบน้ำ ทำอะไรให้นึกถึงพระทำใจให้อยู่ในบุญเสมอตามองอะไรก็ให้ได้บุญ มองพระดูบทสวดมนต์หูฟังอะไรก็ให้ได้บุญ ได้ยินใครทำบุญ ก็อนุโมทนาสาธุ ไม่ใช่หูผึ่งฟังแต่เรื่องนินทาว่าร้าย ใจอยู่กับบุญไปเรื่อยๆมันจะเบาสบาย อะไรที่ไม่เป็นบุญมันจะไม่อยากเข้าใกล้ ไม่อยากกินเหล้าเมายาเสพบาปกรรมใดๆพอใจเป็นพระบ่อยๆเข้ากายก็จะค่อยๆเป็นพระไปเอง ต้องเริ่มจากข้างในไม่ใช่ข้างนอกบางคนข้างนอกห่มจีวรเป็นพระ แต่ใจเป็นโจรก็ไม่เรียกว่าเป็นพระแม้หลวงตาจะเป็นฆราวาสแต่ก็บวชใจเป็นพระเรื่อยมา จนกระทั่งประมาณ1 ปีก่อนจะออกบวช ขณะที่ท่านขับมอเตอร์ไซค์อยู่ที่อยุธยา รถของท่านได้โดนเฉี่ยว จนตัวท่านลอยสูงแล้วตกลงมาหัวโหม่งกับพื้นถนนอย่างแรงจนสลบไป หลังจากนำตัวส่งโรงพยาบาลแล้ว หมอบอกว่ากะโหลกของท่านร้าวแต่โชคดีมากที่ไม่มีเลือดคั่งในสมองและไม่มีบาดแผลรุนแรงใดๆเลย เพียง3 เดือนกะโหลกก็ประสานกันดีเหมือนเดิมซึ่งหลวงตาเล่าให้ฟังว่าวันนั้นท่านห้อยเพียงพระและสวมแหวนของหลวงปู่เท่านั้น ต่อมาเมื่ออาการดีขึ้นท่านจึงไปกราบหลวงปู่ ซึ่งหลวงปู่ได้บอกว่าตายแล้วเกิดใหม่เอ็งมีชีวิตใหม่แล้วชีวิตเก่าตายไปแล้วนี่คือชีวิตใหม่แล้ว หลังผ่านอุบัติเหตุครั้งใหญ่ ผ่านการบวชจิตการศึกษาแนวปฏิบัติต่างๆจากหลวงปู่ดู่มาอย่างเต็มภูมิแล้วหลวงตาก็พร้อมจะบวชเป็นพระทั้งกายและใจแต่เนื่องจากหลวงปู่ดู่ไม่ได้เป็นพระอุปัชฌาย์ และท่านไม่ได้บอกว่าเวลาบวชต้องดูอุปัชฌาย์ถ้าอุปัชฌาย์ไม่เป็นพระ เราก็เป็นพระไม่ได้หลวงตาม้าจึงได้ไปอุปัชฌาย์เป็นพระภิกษุเมื่อวันอาทิตย์ที่ 24 กรกฎาคม 2531 โดยมีพระครูภัทรกิจโสพล หลวงปู่หวน เจ้าอาวาสวัดพุทธไทยสวรรค์เป็นพระอุปัชฌาย์พระครูสุนทรธรรมนิเทศเป็นพระกรรมวาจาจารย์ พระครูพิจิตรกิจจาธรเป็นพระอนุสาวนาจารย์โดยได้รับฉายาว่าวิริยะทโรหลังจากบวชแล้ว หลวงตาต้องการจะออกธุดงค์เลยแต่หลวงพ่อหวน ได้บอกให้อยู่ครบพรรษาก่อนโดยขณะที่จำพรรษาอยู่ที่วัดพุทธไทยสวรรค์นั้นหลวงพ่อหวนผู้สืบวิชาสายหลวงพ่อเทียมวัดกษัตริย์ราธิราชและวิชาเหล็กไหล จากสายหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพยังจะถ่ายทอดวิชาอาคมต่างๆให้กับหลวงตาด้วย ทั้งที่ปกติท่านไม่เคยถ่ายทอดวิชาให้ใครแต่หลวงตาก็ไม่ขอเรียนเพราะท่านรู้สึกว่า เรื่องของคาถาอาคมมีพิธีกรรมมากต้องใช้เวลาเรียนและจดจำมาก และตัวของท่านก็ไม่สนใจเพราะท่านต้องการปฏิบัติตามแนวทางของหลวงปู่ดู่เพียงองค์เดียวเท่านั้นหลังออกพรรษาหลวงตาก็มากราบหลวงปู่เพื่อออกธุดงค์ หลวงปู่จึงมอบเงินในการเดินทางให้หลวงตา500 บาทรวมทั้งของใช้จำเป็นต่างๆและได้หันไปหยิบรูปหล่อหลวงปู่ดู่เนื้อปูน มาให้หนึ่งองค์แล้วบอกหลวงตาว่าเอ็งไปไหนข้าไปด้วย หากสงสัยอะไรในการปฏิบัติให้แกถามเอาจากพระนี้พระองค์นี้ปัจจุบันได้มีลูกศิษย์ท่านหนึ่งมาขอจากหลวงตาไปแล้ว พระของหลวงปู่วิ่งได้พูดได้ พระของหลวงตาก็ดิ้นได้เหมือนมีชีวิต หลายท่านอาจสงสัยว่าพระที่หลวงปู่ให้มานั้น เป็นพระปูนไม่มีชีวิตจะพูดบอกตอบคำถามของหลวงตาได้อย่างไรแต่ในลูกศิษย์สายหลวงปู่ดู่นั้นทุกคนจะรู้ดีว่า พระของหลวงปู่มีชีวิต ดังที่หลวงตาเคยเล่าว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งหลวงปู่นำพระมาใส่กะละมัง แล้วให้ลูกศิษย์ทุกคน ที่อยู่ตรงนั้นซึ่งมีหลวงตาอยู่ด้วยช่วยกันหลับตาอธิษฐานจิตปลุกเสกพระ ทุกคนก็หลับตาแล้วสักพักได้ยินเสียงดังโกรกกรากทุกคนก็นึกว่าหลวงปู่นั้นเอามือลงไปกวนกะละมัง เลยไม่ได้สนใจอะไรต่อมาลูกศิษย์คนหนึ่งที่อยู่ในตอนนั้นได้เล่าว่าตอนได้ยินเสียงนั้นเขาแอบลืมตาดูปรากฏว่า หลวงปู่ไม่ได้เอามือไปกวนท่านเพียงเอามือจับกะละมังแต่พระที่อยู่ในกะละมังนั้น กลับวิ่งวนไปวนมาจนเกิดเสียงดังพอท่านหันมาเห็นว่าเขาแอบดูท่านเลยทำมือจุปากห้ามไม่ให้เล่าให้ใครฟัง จนท่านมรณภาพไปแล้วจึงได้มาเล่าให้ฟังทีหลัง